หนองคายไปชัยภูมิครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุภาพสตรีครับคุณนภาสกุลตนาค เป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานสหกรณ์การเกษตรจังหวัดชัยภูมิครับ มีการแสดงผลงานมากมายครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับมีการร้องเพลงของสหกรณ์ ดูนะครับ ผู้บริหารของสหกรณ์ทั้งจังหวัดครับ ร่วมร้องเพลงประสานเสียง ดูแล้วก็สวยงามมากต้องดูไกลๆนะครับ แต่เมื่อมองใกล้ๆจึงเห็นว่าแต่ละท่านนั้น ก้มหน้าร้องเพลงทั้งสิ้นครับ เนี่ยครับ ก้มเป็นจังหวะจังหวะครับก้มบ้างเงยบ้างแต่ส่วนใหญ่ก้ม แต่ว่าเสียงร้องก็ไพเราะครับพร้อมเพรียงกัน ช่างภาพข่าวนอกลู่ก็อยากทราบเหลือเกินว่า ผู้บริหารเหล่านั้นก้มมองอะไรกันครับเดินขึ้นไปบนเวทีจึงพบว่าที่ก้มมองอยู่นั้นเป็นเนื้อเพลงครับ เนี่ยครับ ติดยาวเลยครับ
ร่วม
ทั้งแถวหน้าแถวหลัง
พิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์
ตัวหนังสือก็ขยายใหญ่จะได้เห็นกันจะจะเพราะว่าหลายท่านนั้นงานเยอะครับ
ถังน้ำมันพืช1 ขวด
ไม่มีเวลาซ้อมร้องเพลงจำเนื้อไม่ได้ต้องใช้วิธีนี้
เนี่ย สปอร์ตไหมสหกรณ์
สยามแดนดินถิ่นไทย